อันนี้ ตำบลเจริญราษฎร์ครับ ตอนนี้เรามาดูการพัฒนาหนองเลงซ้ายนะในวันนี้ก็เป็นกิจกรรมจิตอาสาครับ ตอนนี้เรามาดูพื้นที่ของ ตำบลเจริญราษฎร์กันพ้องนะครับผมนี่มากันนักก็ครับวันนี้ เยอะอยู่นะครับ ตำบลเจริญราษฎร์ก็เป็นแห่งหนึ่งตำบลนะฮะที่ เหนียวแน่นนะฮะนี่ ในพื้นที่ที่รับผิดชอบก็จะเป็นตั้งแต่ตาเรือ หนองเลงซ้าย จนไปถึงตรงไหนครับพื้นที่ของเจริญราษฎร์นี่ครับ
โอ้ล่ำมาแล้ว
ตั้งว่าเอาล่ำจากปากตัง
มันล่ำมาแล้ว
ล่ำมาเพ่ครับมาทางใต้
อ๋อจากปากตังออกท่าน
จากปากตังเอาจากกะหรี่มาล่ำมาทางใต้ครับ
มาทางใต้เพ่
ครับ
อ๋อจากนี้ถึงตาเรือแล้วครับ
ครับครับครับ
นี่ของเจริญราษฎร์นะครับ
เจริญราษฎร์
เลยตาปากตังพูดเป็นของป้าแพ็ก
ของแม่ซุก
แม่ซุกอ๋อแม่ซุกไปปุ้นเลยครับ
แม่ซุกไปพุ่น
มาตัวนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
นี่
เมื่อเราส่องออกส่องเอาส่องสามว่าส่อง11
ช่อง YouTube ผมก็ G-Folk Sport นะกะเหมือนเดิมครับ <laughs> นี่ฮะ ต้นไม้ยะลาบขึ้นเร็วขนาดนะครับ สวัสดีครับ อ๋อของ ตำบลเจริญราษฎร์ก็ตั้งแต่ปากทางออกนะที่เป็นสะพานข้ามปุ่นนะฮะแล้วก็มาตั้งฝึกนี่ ก็ถือว่าได้เยอะแล้วนะฮะ นี่ ปลาหลวงมาด้วยครับนี่
มาเจ้า
แล้วอยู่ไหนมูเนี่ย เพิกพวกอ่ะ ครับ <laughs> สวัสดีครับ
ครับผม
นี่ฮะโอ้โห ตัดตัวเก็บตัวนะครับ
ครับ
ไม้ลาบนี่มันปราบยากนะครับเนาะ มันมีหนามครับ นี่ก็ถือว่า ทำกิจกรรมกันมาเป็นเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะฮะ นี่ฮะ สำหรับพื้นที่ที่ บริเวณ ที่อยู่ในส่วนของ ตำบลเจริญราษฎร์นะฮะก็จะเป็นบริเวณที่ใกล้ๆกับ บ้านหมู่บ้านเลี้ยงวัวควายนะฮะอนุรักษ์ควายไทยนะฮะ นี่ฮะ พร้อมเพรียงกันนะครับสำหรับ เจริญราษฎร์ นี่ฮะตรงด้านหน้าของผมตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะเป็นโครงการ ปศุสัตว์นะฮะอนุรักษ์ควายไทยนะฮะหมู่บ้านควาย เป็นที่ตั้งของอเมซอนหนองเลงทรายนั่นเองครับผม ถือว่าข้างทางก็ลงขึ้นเห็นเยอะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไป ดูพื้นที่ของบ้านแม่ซุกนะฮะเมื่อกี้ น่าจะเป็นบ้านแม่ซุกต่อจากเจริญราษฎร์นะฮะพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ใกล้ๆกับ ตำบลป่าแฝกนะฮะแม่ซุกนี่บ่ได้มีพื้นที่ของตำบลติดกับหนองเลงทรายแต่ก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ตัวเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าบ้านแม่ซุก ทำไปถึงไหนแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ
บอกตันลู